สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หลุดพ้นช่องเก่า สิบห้า ปี เปิดบ้านสวน ‘หนุ่มอนุวัต’ คิดถูกแล้วที่ออกช่อง เจ็ด อยู่กับแฟนเด็กคบมานาน ห้า ปี เปิดบ้านสวน ‘หนุ่มอนุวัต’ คิดถูกแล้วที่ออกช่อง เจ็ด หลังอยู่มานาน สิบห้า ปี เรียกได้ว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี หนุ่มผู้ประกาศข่าวคนดังมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี สำหรับ ‘หนุ่มอนุวัตเฟื่องทองแดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางการเป็นนักข่าวมานาน และล่าสุดได้ร่วมงานครั้งแรกกับช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยหลายคนต่างสงสัยว่าที่จริงแล้วอนุวัฒน์นั้นได้คบหากับแยมฐปณีหรือไม่ ล่าสุดได้คำตอบแล้ว เป็นแฟนกับแยมมันคงฟ้าผ่า มันไม่มีทางเป็นไปได้ เจอกันตอนทำข่าวก็เล่นกัน แต่ตอนทำข่าวมีแฟน โดนสวมเขา ไม่มี ไม่โดน ใครจะมาเป็นแฟนผมต้องทำใจ เพราะผมทำงานเจ็ดวันเต็ม อาจจะไม่มีเวลาให้เขา ถ้าเราไม่มีเวลาให้เขา เขาอาจจะไปมีคนอื่น เป็นเรื่องธรรมดามาก ไม่ว่าเขา เพราะความผิดอยู่กับเรา เราไม่เคยปิด มีแฟนเด็กคนนี้เข้าสู่ปีที่หกแล้ว แฟนอายุห่างไหม ผมเป็นคนที่สเปคเดียวคือ แฟนต้องอายุน้อยกว่า น้อยกว่า สิบห้า ปี ผมเป็นคนขี้อ้อน ทำไมไม่เปิดตัวกับเพื่อน กับครอบครัว กับทุกอย่าง เขาไปกับผมหมด แล้วไม่จำเป็นว่ามีแฟนแล้ว ต้องมารู้จักว่าแฟนคือใครอะไรยังไง กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้ว ชมวิถีชีวิตของ ‘หนุ่มอนุวัตเฟื่องทองแดง ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ที่ใครๆต่างพากันรู้จักเขาจากรายการอนุวัฒน์จัดให้ในการใช้ชีวิตแบบติดดิน และกินง่ายอยู่ง่ายของตนที่บ้านสวนในปทุมธานี ทำให้แฟนๆตกหลุมรักเขามากยิ่งขึ้น ‘หนุ่มอนุวัตเล่าถึงเส้นทางชีวิตก่อนจะมาเป็นผู้ประกาศข่าว ถึงวันนี้ว่าตอนเล็กๆจะถูกทางบ้านและคนรอบข้างบอกว่าโตขึ้นจะต้องเป็นหมอ หมอเก่ง หมอฉลาด เป็นหมอแล้วมีทุนเยอะเลย เลือกเรียนสายวิทย์คณิตจะได้เป็นหมอ โดยที่ยังไม่รู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่อยากจะเป็นหรือถนัดจริงหรือเปล่า สำหรับบ้านของคุณ ‘หนุ่มอนุวัตนั้นเป็นบ้านสวนที่มีทั้งพื้นที่มีผักต้นไม้ มีสระน้ำ ปลูกดอกบัว นอกจากนั้นสวนอันร่มรื่นของเขายังเป็นฝีมือการออกแบบจัดสวนด้วยตัวเองอีกด้วย นักข่าวรูปหล่อคนนี้ หลังจากพี่น้องทั้งสี่คนแบ่งที่ดินในรั้วบ้าน ‘หนุ่มอนุวัตจึงถมที่เตรียมไว้สร้างบ้านเดี่ยวของตน ริมน้ำริมคลอง ไว้กลับมาอยู่ใกล้คุณแม่ ได้ดูแลคุณแม่ด้วย ทำบ้านให้สำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรง รู้กันอยู่ว่านักข่าวได้ไม่เยอะคอยเก็บแม่ก็มีความสุขมากขึ้นเพราะเรากลับมาหาบ่อยตอนนี้แม่อายุแปดสิบกว่าแล้วก็เหมือนกลับไปเป็นเมื่อก่อนชอบเห็นอยู่กันเยอะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ